ครับก็กราบสวัสดีสวีดัสทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมซูเปอร์ฮีโร่กันอยู่เช่นเคย ห่างหายไปนาน เอาง่ายเลยคือผมหายบ่อย คือไม่ได้มาโปรโมทนานแล้วด้วยไง ในที่สุดก็มาโปรโมท วันนี้เราจะมาโปรโมทที่ชื่อว่า Nick So Tk นะ ซึ่งชื่อเล่นเขาก็ชื่อ Nick นั่นแหละ เอาชื่อ Nick มาตั้งเป็นชื่อช่องไง เขาก็นะ เขาก็จะทำแบบ พัฒนาการตอนช่วงช่องเนี่ย มันก็อาจจะยัง คุณภาพมันก็จะไปเรื่อยๆเนาะ แต่ตั้งแต่ช้าๆจนถึงใหม่ๆนะ ซึ่งก็จะมี Roblox ด้วยนะ Roblox เล่น ซึ่งอันที่จริงผมก็เล่นนั่นแหละ แต่ผมไม่ได้เล่นสักที ว่าอะไรรู้ เนื่องจากเข้าแบบแล้วมันออกจากแอปเกมเลย ซึ่งผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่ถ้าที่ยังลื่นอยู่ ก็นั่นแหละ ฝากไปติดตามช่องเขาด้วยเด้อชื่อ Nick So Tk พิมพ์ด้วยล่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะยังไม่ลง intro นะ เพราะว่าขี้เกียจละ ไปละ บาย さよなら。